แม่โขง presents 7th Heaven. Presented by แม่โขง The Spirit of Thailand.
เขาว่ากันว่าสวรรค์กับโลกมนุษย์จะมาบรรจบกันที่ตรงปลายขอบฟ้า สถานที่ที่นำความสุขมาให้เราอย่างไม่มีวันสิ้นสุด และตลอดการเดินทางกว่า 10 ปีของผม ผมยังเชื่อว่าสวรรค์มีจริงอยู่บนโลก ที่ที่เราไม่ต้องเดินทางจนถึงเส้นขอบฟ้า และ 7th Heaven Chase the Unexpected จะไล่ล่าตามหามาให้คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 7 Heaven Chase the Unexpected สำหรับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ Four Seasons แบรนด์ระดับตำนานที่มีความยาวนานถึง 50 ปี กว่า 86 Property ใน 35 ประเทศทั่วโลก และ 7 Heaven สัมผัสกับ Four Seasons ในประเทศไทยมาแล้วถึง 3 แห่งด้วยกัน Four Seasons สมุย Four Seasons เชียงใหม่ Four Seasons เชียงราย The Tented Camp ซึ่งทุกๆที่ได้ให้การต้อนรับในแบบฉบับ Over Expectation และในครั้งนี้กับ Four Seasons Hotel Bangkok ซึ่งได้รับการยอมรับมาแล้วทั่วโลก การันตีโดยรางวัลคุณภาพ World Best Value Hotel อันดับ 4 ของเอเชีย จาก Travel and Leisure Magazine ในปี 2011 รางวัล CSR Excellence จาก American Chamber of Thailand และล่าสุดกับ Best Restaurant ที่มอบให้กับห้องอาหาร Biscotti และ Madison จากนิตยสาร Thailand Tatler ปี 2011 ถึง 2012 และวันนี้คงไม่มีใครให้การต้อนรับเราดีไปกว่าผู้หญิงเก่ง ที่มีความผูกพันกับ Four Seasons มานานกว่า 29 ปี คุณแอนนาเบล PR Manager ซึ่งเธอรอ Seven Heaven อยู่ตรงนั้นแล้วครับ เลย
ยินดีต้อนรับ Four Seasons Hotel Bangkok
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Heaven ครับ ทราบมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงตกแต่งให้สวยขึ้น
ค่ะ มีค่ะโอ้ เยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ เชิญค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> เพียงนี้ครับเวลาผมเดินเข้ามาที่ Four Seasons เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะที่เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนพิเศษ
ทุกชาติทุกแขกของเราอะนะไม่ใช่แค่ก้องคนเดียวนะแล้วก็มีความพิเศษของโรงแรมนี้คือเหมือนบ้านเราหมายถึงว่าบ้านไทยๆอะนะก็มีโขด3โขดนะ
ครับ ครับ
มีฝั่งนู้นก็มีปริชาติโขดฝั่งในกลางก็มีคานิคาโขด ฝั่งนู้นก็มีมณฑทิพย์โขด
ครับเวลาแขกที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านที่ล็อบบี้
ค่ะ
ล็อบบี้นี่เป็นเหมือนกับว่าหน้าต่างที่จะต้อนรับแขกเป็นเหมือนห้องรับแขกที่ว่าเนี่ยให้เดินรู้สึกว่ามันมาโอโถง
อืม ค่ะ ค่ะ ใช
มันรู้สึกว่ามัน
่
luxury วิธีการดีไซน์วิธีคิดอะให้แขกที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกอย่างเงี้ย
Luxury อืม ค่ะ อันดับแรกเลยต้องสว่างสว่างหน่อย แล้วก็ Luxury ทุกอย่าง Luxury ของพวกอุปกรณ์ทั้งหลายที่ใช้
ครับ
Luxury ในแง่ Service แล้วก็ Luxury ในแง่ว่า เมนูทั้งหลาย อาหารทั้งหลาย แล้วก็ไวน์ทั้งหลายที่เสิร์ฟนะ มีหลากหลาย Service ไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลายที่ใช้ แล้วก็ decoration ที่ใช้แบบ luxury จริงๆ equipment ทั้งหลายที่ใช้
อาทิเช่นชาเนี่ยต้องเป็นเครื่องเงินแท้
ค่ะ ใช่ อันนั้นคือเงินแท้
ครับ
อันนี้ก็ China
ครับ
China ไม่ใช่เซรามิกธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็คือเงินแท้เหมือนกันใช่
Bone china ครับ จะมาน้ำตรง
ก็อยู่ตรงนั้นอ่ะขนาดน้ำตาลนี่นะเห็นหรือเปล่าล่ะ
จะ เออ
ก็ไม่ใช่แบบน้ำตาลธรรมดา แต่ว่าเรามีหลากหลายมีแล้วแต่ก็ลูกค้าเขาก็อยากจะได้
น้ำตาลทรายแดง ครับ
อยากจะได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย มีหลายแบบเลย
ผมว่า
ค่ะ
มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่บอกว่าส่งผลต่ออารมณ์แต่แขกที่เข้ามาอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังเรามีวิธีคิดมากมาย
รายละเอียด ใช่ ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่า
ได้ค่ะ
สามคอร์ดของพี่เป็นยังไง
สามคอร์สนี่ก็จะเป็นยังไง
แล้วแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงนะครับงั้นจิบชาก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
เพียงนี้ครับดอกไม้อย่างที่เห็นนี่เปลี่ยนกันทุกเดือนเลยเหรอครับ
อันนี้นะกล้องข้างบนนี้อันนี้เดือนหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็อาจจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
แล้วก็สไตล์ล่ะของมันก็เปลี่ยนด้วย
ครับ
แล้วอยากให้ลูกค้าเขาเข้ามาปุ๊บก็จุดเด่นคืออันนี้อันดับแรก
อืม
เราก็จะมองนี่ปุ๊บมองข้างบนนู้น ceiling ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันจะเห็นเลยว่า beauty nature luxury อยู่ในนั้นหมด
อืม ครับ
ค่ะ
เป็นความรู้สึกที่ส่งผลมวลรวมต่อเรา
ใช่ ใช่ใช่
และอีกที่หนึ่งสำหรับมาที่นี่ผมว่า
นะคะ อ่า
ต้องเป็นตรงบันไดนี้
ใช่ถูกต้อง
ครับ คุณผู้ชมครับพี่แอนนี่ครับเวลาผมดูรีวิวของต่างประเทศเนี่ยที่เวลาเข้ามาที่
ค่ะ
Four Seasons Bangkok เนี่ยจะต้องพูดถึงก็คือภาพเขียนรูปนี้
ค่ะ ภาพนี้
ครับ
ภาพนี้มันคือ coronation ของ King อ่ะตอนช่วง Chakri Dynasty จะเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
จะสวยทำจากผ้าไหม
สวยผ้าไหม
ครับ
เขาไป ทา painting
อืม
ในบน canvas
อืม
เป็นปีๆอ่ะควรจะเสร็จอ่ะ
ครับ กว่าจะเสร็จ
ควรจะเสร็จอ่ะเป็นปีๆ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบอีกอย่างนึงคือว่าไอ้โถงบันไดอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามัน stunning เวลาเดินมารู้สึกว่าเท่
ค่ะ ใช่ ถูก ใช
เพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะต้อนรับบุคคลสำคัญมาแล้วมากมายหรืออีเวนท์ที่ระดับโลกมาแล้วมากมายตรงนี้ทำอะไรมาแล้วบ้างครั้บ
่ โอ เยอะมากกะก้องก็พวก VIP ตั้งหลายนะมีพวก President ตั้งหลาย Prime Minister King and Queen Hollywood Celebrity มาหมดเลย
ถ้ามาแน่นอนที่นี่คือมีเชฟมิชลินสตาร์มาทุกๆปี
โอ้ถูกต้อง
เป็นอีเวนท์ที่ทุกคนรอคอย
จำได้อะเนี่ยชื่อว่า
ฮะ
World Gourmet Festival
ครับ
ทั่วโลกเลยนะปีนี้ปีที่ 13 แล้วก็ เราเชิญพวก Michelin Star Chef
ครับ
มาสาธิตทำอาหาร2 คืน อีเวนต์นั้นก็ไปใน 8 วัน
ครับ
เราจัดอีเวนต์อันนี้เพราะว่าอยากให้ประเทศอื่นนะ ให้เขารู้ว่าประเทศไทยอ่ะโดยเฉพาะ Four Seasons สามารถจัดอีเวนต์ใหญ่ขนาดนี้ได้
ครับ ครับ
นะ
แล้วผมเชื่อว่าที่ Four Seasons Bangkok เนี่ยคงจะต้องมีอะไรที่ unexpected อีกมากมาย
มีเยอะแยะเลยค่ะ
ไปดูกันดีกว่า ไอ้ความรู้สึกแบบนี้คงเป็นสิ่งที่ทุกโรงแรมทุก property เนี่ยอยากจะให้มีความเป็นธรรมชาติอยู่ข้างในแต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องรายละเอียดที่เล็กน้อยแต่ว่ามันทำไม่ได้อะ
ใช่ อยากให้แขกของเราก็ความรู้สึกว่าอุ้ยอยู่นี่ก็สบาย
ครับ
สบายตาสบาย
จิบชาทานอาหารสัมผัสธรรมชาติ
ใช่ ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงของน้ำใช่ไหมธรรมชาติเลยอ่ะ
ครับ
ก็เหมือนอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองเลยล่ะ
ครับ ร่วมตามหาและค้นพบไปกับเราบนชั้น 9 ของ Four Seasons Hotel Bangkok ห้องเดียวในประเทศที่คุณสามารถปิดได้ทั้งชั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวที่สุด ชั้นเดียวที่ต้อนรับบรรดาราชวงศ์มาแล้วทั่วโลก ชั้นเดียวที่ซุปเปอร์สตาร์จากฮอลลีวูด ชั้นเดียวที่คนสำคัญระดับโลกและผู้อารักขาเท่านั้น และห้องเดียวที่ว่านี้มีขนาดพื้นที่ 700 ตารางเมตร ที่น้อยคนที่จะได้เข้ามาสัมผัสกับราชดำริสวีท และมีเพียง 7th Heaven Chase the Unexpected รายการเดียวเท่านั้น ที่พาคุณมาสัมผัสกับห้องนี้ครับ